สะใจโว้ย แมนยูชนะเป็นแล้วทุกคน โอ้โหยพวกกูก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกันนะโว้ย แม่งชนะนิวคาสเซิลน่ะไอ้สัตว์ สุดยอด โอ้ยเหี้ยเมื่อคืน เปิดบ้าน อัดนิวคาสเซิล 3 ประตูต่อ 2 โอ้โห เกมรุกดุดันนักใช่ไหม อันดับสูงกว่าใช่ไหม เป็นไงล่ะ เป็นไง โดนยิงเข้าไปเป็นไง เจอคอบบี้ไมนู เจออามัดดิยาโล เจอสากกะเบืออย่างราสมุสฮอยลุน <laughs> สะใจเว้ยเฮีย ก็ขออนุญาตแล้วกันนะฮะ นิดนึง คือไม่ชนะใครมานานมากนะ ไม่ชนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย 3 เกมติดต่อกัน กินเวลาร่วมๆเดือนหนึ่ง 8 นัด 9 นัดล่าสุดเนี่ย ชนะแค่นัด 2 นัดเท่านั้นเอง เฮีย แม่งเอ้ย เมื่อคืนนี้อดหลับอดนอน ตอนแรกเนี่ยทำใจไว้แล้วครับ โอ้ย ดูเล่นกับอาร์เซนอลดีขึ้นมาก็จริงแต่ มันก็ไม่มีอะไรเกมรุกอะเกมรับก็เสียประตูง่ายๆ พร้อมจะโดนอยู่ตลอดเวลา เจอกับนิวคาสเซิลเขาก็แรงกว่า เกมรุกประสิทธิภาพสูงกว่า สถิติฤดูกาลนี้เจอกันนะคาบ้านมาแล้ว 3-0 ไปเยือนบ้านเขาก็โดนกดหัวอยู่ข้างเดียว ไม่รู้จะอะไรกันนักกันหนากดหัวกันอยู่ข้างเดียวนะ แพ้มา 3 เกมติดต่อกัน มันไม่ค่อยมีหวังอะแล้วดูตัวผู้เล่นนะครับ นะ ก็อย่างที่ทราบกันดี มันไม่ค่อยสมประกอบ ตัวเจ็บเยอะนะ เกมนี้ลงเห็น 11 ตัวจริง เห็นรายชื่อ เฮ้ย มันยังไงวะเนี่ย ไม่มีกองหน้านะฮะ ไม่มีตำแหน่งผู้เล่นกองหน้าตัวเป้า ราสมุสฮอยลุนไม่ได้เจ็บนะครับ ยิงไม่ได้ คือ 8 เกมล่าสุดเนี่ย ก่อนลงเล่นเมื่อคืนนี้ ยิงประตูได้กระจุ๋มกระจิ๋มแค่เม็ดเดียว แล้วก็เป็นการยิงทีมที่มีอัตราความอุดดี้สูงอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด พอตีนฝืดเนี่ยนะครับ มันประกอบไป 2 อย่างเลย ทั้ง ไม่ได้รับ การเปิดป้อนจากเพื่อนร่วมทีมที่ดีพอแล้วก็การตัวเองด้วยนะตัวเองก็ ดูเหมือนจะหาพื้นที่ หาช่องไปทำประตูได้เนี่ย ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เป็นกองหน้าที่โอกาสน้อยที่สุดอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก ผมเห็นด้วยนะฮะ drop ลาสมุส ฮอยลุนไปบ้าง เพื่อให้เกิดแบบแรงกระตุ้นอ้าวเฮ้ยโดน drop แล้วเป็นไงล่ะยิงประตูไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเร่งตัวเองขึ้นมามันต้องกระตุ้นตัวเองขึ้นมา มันต้องทำอะไรสักอย่าง การถูก จับไปขังบนม้านั่งสำรองก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งทำให้นักเตะเนี่ยต้องทบทวนและต้องมีความภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าต้อง alert ขึ้นมาบ้าง นะครับ ต้อง alert ขึ้นมาบ้าง เมื่อคืนนี้ แมนยูเลยเล่นแบบไม่มีกองหน้าตามผังเนี่ยเขาให้บรูโน่แฟร์นันส์นะครับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะหรือเขาจะเอาสกอตแม็กโทมิเน่ไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า หรือจะเอาอามัดดิยาโลเนี่ย ไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเพราะอามัดเนี่ยนอกจากเล่นหน้าขวาได้แล้วเล่นหน้าเป้าได้ แล้วขยับเอาบรูโน่ไปอยู่ทางขวาหน้าต่ำก็เป็นสกอตแม็กโทมิเน่ แต่พอเห็นนะครับ เห็นการ ยืนตำแหน่งของผู้เล่นแมนยูในการถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย เขาเล่นไม่มีหน้าเป้า นะก็ดีเหมือนกันเล่นกลางก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกลาง6ตัว มีมิดฟิลด์นะฮะมีมิดฟิลด์ตัวรับอย่างโซฟิยานอัมราบัตนะขยับไปเป็นคอบบี้เมนูนะครับบรูโน่แฟร์นันเนี่ยรับหน้าที่ playmaker มีตัวสอดแทรกนะครับ เป็นเสาไฟฟ้าปักอยู่อย่างสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็จะให้ ตัวริมเส้นสองข้างเนี่ยนะครับทำเกมรุกเป็นสำคัญทางขวาก็อามัดเดียโลทางซ้ายก็อเลฮันโดกานาโช สิ่งที่เห็นนะฮะที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากนัดก่อนๆเนี่ยคือเนี่ยพอหลังจากที่ไม่ชนะมาหลังจากที่พลาดท่าพ่ายแพ้คาบ้านอีกแล้วในเกมล่าสุด เราก็จะเห็นว่าผู้เล่นนะครับผู้เล่นสายพันธุ์ปีศาจแดงเนี่ย มีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเท วิ่งมากขึ้นนะครับเอาจริงเอาจังมากขึ้นไม่เหยาะๆไม่เหยาะๆแย่ๆไม่เออระเหยรอยชายนะครับคือเอาตรงๆก็ตั้งใจมากขึ้น และจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะฮะคือการกลับมาของบรูโน่แฟร์นันเนี่ยแหละโอ้โหตาหนวด สำคัญกับทีมขนาดไหนเนี่ยมันเห็นชัดเจนนัดนี้เลย นะเปรียบเทียบกับเกม <coughs> ถุยเปรียบเทียบกับเกมเมื่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคาบ้านกับอาร์เซนอลเนี่ยพอไม่มีอีตาหนวด เกมรุกแมนยูแม่ง เอาตรงๆนะ ง่อยแดกไอสัตว์นะครับเกมรุกแมนยูแม่งง่อยแดกเลย ไม่มีไอเดียไม่มีจินตนาการไม่มีความหลากหลายและไม่มีประสิทธิภาพนะครับคือเหมือนกับ มึงเอาผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำนะแล้วก็บิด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 แล้วก็ดีดใส่คู่แข่งเพี้ยเพี้ยเพี้ยคู่แข่งมันก็จะอุ้ยอุ้ยแสบๆกันคัน แต่มันไม่เจ็บไม่ได้แบบมีพลังทำลายเหี้ยอะไรมากมายอ่ะ นะครับไม่เหมือนแบบมึงเอามีดกระซวกไส้เขาเหมือนมึงเอาไม้เบสบอลทุบหัวเขาเหมือนเอาปืนไปยิงเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่แค่เอาผ้าเช็ดหน้าไปดีดใส่เขาเขาก็จะแสบๆคันๆนะครับไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากพอมีบรูโน่แฟร์นันด์โอ้โหเห็นเลยนะเกมรุกของแมนยูมันดูวูบวาบ ดูมีชีวิตชีวามีความหวังมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เห็นเลย นะไม่ว่าจะเป็นการ วางบอลนะครับ จ่ายทะลุช่องสั้นยาว การเปลี่ยนเกมเปลี่ยนจังหวะการสอดขึ้นไปหาจังหวะทำประตู พอมีบรูโน่แล้วเนี่ยโอ้โห นี่แหละนะครับ เดอะแบกจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้ ก็ต้องชื่นชมนะ คือมีผู้เล่นกว่าครึ่งทีมเนี่ย ที่โชว์ฟอร์มได้ไฉไล นะครับโอนาน่าโอเคเมื่อวานนี้ช่วยเซฟ นะช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตูเนี่ย 2-3 จังหวะและจังหวะธรรมดาจังหวะ basic ไม่มีความผิดพลาด นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเขาใช้คู่เดิมเลยนะฮะคือกาเซมิโร่กับ จอห์นอีแวนตอนแรกผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้โหมึงไปเจอกับอีซักมึงไปเจอกับแอนโทนีกอร์ดอน ชิบหายแล้วทีเนี้ยมึงเอ้ยเร็วๆทั้งนั้นคล่องๆทั้งนั้นปรากฏว่านะครับ เอริกเทนฮากเนี่ยต้องการความคุ้นเคยคือคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญ คนที่บ่นด่าบอกเอ้ยมีทำไมมีคัมวาร่าแล้วมีลิซันโดมาติเนสแล้วยังไม่เอาลงอ่ะสองตัวนั้นหนึ่งเพิ่งเจ็บหายเจ็บกลับมาสองนะครับเขาต้องการความคุ้นเคยไม่ใช่อ่ะ พอมีลิซันโดกลับมานะมีคัมวาร่ากลับมาอ่ะเดี๋ยวถอดจอห์นอีแวนหรือเดี๋ยวถอดคุณลุงมีโลไม่เขาให้คู่เนี่ยคุ้นเคยกันเผื่อจะต้องลงนะครับนัดชิง FA ครับไม่แน่นะอาจจะเป็นคู่นี้ก็ได้ก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับกาเซมิโร่แก้ตัวจากเกมที่แล้วได้ดีนะครับมีเซฟจากเส้นมีอ่านเกมชิงจังหวะสกัดนะครับสวยๆหลายจังหวะจอห์นนี่อีแวนก็ประคองตัว นะฮะเอาตัวรอดไปได้ตรงกลาง มิดฟิลด์ตัวรับอยากให้แมนยูพิจารณาใหม่อีกหนหนึ่งตอนแรกมีข่าวว่าจะส่งตัวกลับไปต้นสังกัดเดิมค่อนข้างแน่นั่นก็คือโซฟิยานอัมราบัต นักบอลเนี่ยนะครับ ถ้าได้ลงเล่นเนี่ยต่อเนื่อง มันจะเกิดความคุ้นเคยปรับตัวให้เข้ากับจังหวะ ปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้แต่ถ้าว่าเดี๋ยวลง แล้วเดี๋ยวก็โดน drop เดี๋ยวหายไปเดี๋ยวลงแล้วก็ลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดคืออัมราบัตฤดูกาลเนี้ยลงเล่นตัวจริงน้อยมาก นะครับทุกรายการเนี่ย20กว่านัดเท่านั้นเองแล้วส่วนใหญ่ก็ ต้องถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกมอ่ะไม่ค่อยได้มีเกมอะไรกับเขามาก นะแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย ต้องมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายซะเยอะ มันก็เลยขาดความต่อเนื่องแต่สิ่งที่เราเห็นนะฮะหลังจากที่อัมราบัตได้เล่นในตำแหน่งถนัดเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะเล่นเป็นผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข6เกมที่แล้วกับอาร์เซนอลโอเคแหละอาจจะมีจังหวะจ่ายบอล ล่อแหลมเล่นชอบล่อแหลมนะเดี๋ยวปรับกัน นะจ่ายบอลเสียแบบไม่น่าเสียแต่เราจะเห็นว่าในหน้าที่ในบทบาทตัวรับคอยตัดเกมนะครับทำลายจังหวะคู่แข่ง แบ่งเบาภาระไม่ให้เกมรับมันหนักหนากับคู่เซนเตอร์แบ็กกับแผงหลังมากเกินไปเนี่ย บางบัตรแกทำได้ดีแล้วเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ ดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกผู้นี้นะครับ เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยเด็ดขาดแล้วก็โอ้โหโมเมนต์ ยอดเยี่ยมเลย ของเกมเมื่อคืนนี้นะครับใครไม่ได้ดูไปดูเลยนะฮะ อารอนบันวิจก้าไอ้เฮียแม่งมั่วทั้งเกมมั่วซั่วทั้งเกมจ่ายบอลจับบอลลั่น ทะลึ่งจะเลี้ยงและเลี้ยงห่างตัวโดนคู่แข่งตัดโต้กลับ สถานการณ์ 3-1 คือนิวคาสเซิลขึ้นมา3ตัว แมนยูมีเหลือคนเดียวก็คือโซฟิยานอัมราบัตโอ้โห วิ่งควบนะฮะตะบึงไปน้ำบานเลย สุดท้ายไปบล็อกลูกยิงของอเล็กซานเดอร์อิซักได้แบบ เฉียดฉิวอะ คือเห็นแล้วอะจังหวะที่เขาโต้กลับมาจังหวะที่เขา ทะลวงมาเนี่ย 3-1 เนี่ยตีไปเลยเสียประตู 80% เสียประตูแน่ๆ 80% แต่อัมราบัตสามารถที่จะเซฟจังหวะนี้ได้นะต้องบอกเลยว่ามีค่าเทียบเท่ากับ การทำประตูได้เองเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าบังบัตอะ ถ้าได้ลงเล่นบ่อยๆนะลงเล่นอย่างต่อเนื่องฟอร์มเขาจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีประโยชน์ต่อทีมมากขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย มีความขยันทุ่มเทเหลี่ยมการบังบอลการสกัดบอลเนี่ย เหมือนกับที่เราเห็นในศึกฟุตบอลโลก 2022 เนี่ยกลับมาแล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย มันลงเล่นบ้างไม่ได้ลงเล่นบ้างมันกระปิดกระปลอยนะมันลักกระปิดแล้วก็เปิดมันไม่มีความต่อเนื่อง นะครับอ่ะโซฟิยานอัมราบัตเล่นได้ดีคอบบี้ไมนูยิงประตูได้เยือกเย็นมากนะครับยิงประตูนั้นลูกนั้นเยือกเย็นสุดๆแล้วก็ตามมาตรฐานเดิมเลยบรูโน่แฟร์นันด์นี่ไม่ต้องพูดถึงนี่เดอะแบกของจริงนะครับแมนยูขาดใครก็ขาดได้ห้ามขาดตะหนวดนะห้ามขาดตะหนวด ส่วน แนวรุกนะครับ3กองหน้า แม็กโทมิเน่ เฮียไม่อยากจะพูดแม่งอยู่ถึง หมดเวลาครบ90นาทีอ่ะไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยนะที่ต้องชื่นชมคืออามัดดิยาโล คล่องแคล่วนะครับมีความคล่องแคล่วเล่นบอลฉลาดไม่แปะคืนหลังเอาตรงๆถ้าเทียบกับอันโตนี่ มีประโยชน์กว่าแล้ว นะครับ เชียร์ให้ลงตัวจริงใน FA คัพนัดชิงชนะเลิศเลยนะฮะแล้วก็จังหวะที่ยิงประตูได้โอ้โหไอ้สัตว์ นะเด็ดขาดดีนักแลยิงยากนะฮะแต่ยิงได้ดีมาก นะลูกพุ่งเป็นจรวดเลยแล้วก็เข้าไปกระซวกตะข่าย นะแล้วก็ฟอร์มโดยรวมเนี่ย เล่นฉลาดแอสซิสต์ได้ นะแอสซิสต์ให้ไมนูยิงประตูแรกแล้วก็ เป็นคนกระทุ้งประตูขึ้นนำ2-1ลาสรุตฮอยลุนพอลงมาเป็นตัวสำรองเห็นไหมฮะเหลี่ยมที่กระชากหาเหลี่ยม แล้วก็สับไกยิง ทำได้ดีมากอีกเช่นกัน ต้องให้โดน drop ก่อนนะลงมาแล้วมันก็จะมีความแบบเฮ้ยกูต้องวิ่งเยอะกว่านี้กูต้องหาช่องทางกูต้องหาพื้นที่ให้ได้อะไรแบบนี้ นะส่วนจุดที่เป็นข้อบกพร่องก็เหมือนเดิมนะเสียประตูง่ายๆเสียแบบไม่น่าเสีย นะพร้อมเสียประตูแบบ ไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นตลอดเวลา ก็เข้าใจได้นะกองหลังมันไม่ค่อยจะสมประกอบสักเท่าไหร่ <laughs> อ่ะโอเค ชนะได้นะครับเหลืออีกเกมเดียวเมื่อคืนนี้เป็นเกมสุดท้ายในบ้านก็ยังรักษาสถิติที่ดีอยู่คือแมนยูมักจะเล่นนัดสุดท้ายในบ้านได้ดีนะนัดปิดฤดู นัดสุดท้ายในบ้านของฤดูกาลนั้นๆนะครับก็ จบลงด้วยชัยชนะอีกครั้งหนึ่งยัดเยียดความปราชัยให้กับนิวคาสเซิลส่วนอันดับจะจบที่7ที่8เอาตรงนะ ไม่แคร์ละเอาแค่นี้ เล่นให้มันน่าประทับใจให้มันแบบให้ใจจิตใจมันรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งมันมีอย่างนี้เหมือนกันไอ้เหี้ยขออนุญาตดีใจบ้างขออนุญาตสะใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้พอเลยไอ้สัตว์